ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับหากใครสนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำวันนี้นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับวันนี้ก็จะมาทำการถอนเงินให้ดูนะครับว่าตัวเว็บไซต์นะครับยังจ่ายเงินหรือเปล่านะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่ายังไม่เคยทำในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ไปสมัครกันได้นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครของเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับตัวนี้ไม่มีการลงทุนนะครับมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถสมัครทำได้เลยนะตัวนี้จะทำผ่านเว็บไซต์นะครับผมถ้าของใครนะครับใช้ผ่านมือถือนะเป็นในส่วนของเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าต้องใช้งานแบบไหนนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ติดตามแล้วก็ได้ดูคลิปที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่าผมอัปเดตค่อนข้างบ่อยเนาะในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินนะครับผมก็กดที่เมนูที่2เนาะตรงคำว่าถอนนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยมันมี2วิธีนะครับ1ก็คือการถอนแบบสกุลเงินคริปโตนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยจะถอนเหรียญอะไรนะครับถ้าเราชอบเหรียญคริปโตเราก็มาถอนเป็นเหรียญคริปโตก็ได้เนาะหรือใครกำลังมองหาเหรียญ BNB ก็สามารถมาถอนในเว็บไซต์นี้ได้นะครับขั้นต่ำก็คือ 50,000 คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะสูงสุดจะอยู่ที่ 300,000 นะครับเหรียญ Bitcoin นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 75,000 นะครับสูงสุดอยู่ที่ 300,000 คะแนนเนาะถ้าเป็น Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยจะมีแค่รายการเดียวนะครับอยู่ที่ 300,000 นะครับผมหรือใครอยากจะเก็บ Litecoin นะครับก็ถอนได้เนาะขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 นะครับ 50,000 คะแนนในการถอนนะครับประมาณนี้ในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับผมต่อไปเป็นบัตรของขวัญนะครับสำหรับการถอนเงินแบบบัตรของขวัญนะครับก็มี True Money Wallet AIS นะครับ Mastercard Lazada Lotus เนาะ Grab นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการแลกนะหลักๆก็น่าจะแลกในส่วนของ True Money Wallet กันนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยตรงนี้นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ 100 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 29,850 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่ 298,350 คะแนนนะครับผมในการแลกเปลี่ยนเนาะวันนี้ผมก็จะมาทำการถอนในส่วนของTrue Money Wallet นะครับจำนวน 300 บาทนะครับผมเราก็กดเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปในหัวข้อที่3นะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยระบบจะตรวจสอบยอดเงินที่เราถอนนะครับ24ถึง48 ชั่วโมงนะครับประมาณ 1-2 วันนะครับในการตรวจสอบยอดเงินของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินของเราได้นะครับว่าการถอนเงินของเราเนี่ยได้ถอนจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจำนวนนะครับ300 บาทเนาะก็รอดำเนินการอยู่นะครับในวันที่ 6 เมษายนนะครับตอน 4 โมงเย็นนะครับผมประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับอันนี้เป็นเวลาในเว็บเนาะตรงนี้เราก็รอทางเว็บนะครับตรวจสอบนะครับผม 1-2 วันในการตรวจสอบยอดเงินการถอนเงินของเรานะครับ ก็ถ้าผมได้รับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ